ก็ต้องกราบ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีน้องๆไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพามาสอนรับในส่วนสกินปืนลุ้นถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับกิจกรรมเนี่ยเพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อตะกี้นี่เองนะครับผมเมื่อช่วงประมาณน่าจะ5โมงนะครับ5โมงประมาณนี้หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมในรูปแบบใหม่แล้วก็ลุ้นสกินปืนถาวรได้หลายกระบอกเลยนะครับใครที่อยากรู้วิธีการรับแล้วนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจวิธีการรับลุ้นสกินปืนถาวรนั่นเองนะครับมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับที่ อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวขอไปอัปเดตในส่วน Fire Pass กันก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมนะเป็นขั้นใหม่นั่นเองนะครับใครที่อยากเลื่อนขั้นนะครับก็สามารถนะครับผมมาใช้เพชรได้เลยนะครับ 1,000 เพชรเท่านั้นนะครับนี่เลยนะครับก็จะมี2ชุดเด็ดๆก็คือเป็นชุดผู้ชายนะครับนี่เป็นไงชุดผู้ชายดูเท่ไหม นี่ดูใกล้ๆ ก็จะมีปีกนะครับอยู่ข้างหลังซ้ายมือนะครับนี่มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยเป็นไงโคตรเท่ แยกเป็น5ส่วนนะครับมีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ แว่นตานั่นเองนะครับโอ้โหดูทรงผมเนี่ย อ๋อเจาะหูด้วยอย่างเท่นะครับส่วนชุดผู้ชายนะครับทีนี้พี่จะพามาดูชุดผู้ชายกันบ้างนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะครับผมชุดผู้หญิงเมื่อกี้ชุดผู้ชายไปแล้วนะครับนี่ชุดผู้หญิงเหมือนกันครับผมปีกอยู่ด้านซ้ายเหมือนกันแต่ว่า ไม่มีแว่นตานะครับก็คือจะ แยกออกเป็น4ส่วนก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมแล้วก็จะมีหูตรงนี้เห็นไหมนี่ไงก็เท่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับนะตรงหูตรงนี้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมนะนี่นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับคู่หูสุดซิ่งก็ตอนนี้เนี่ยยอดนะครับระยะทางวิ่งทั้งเซิร์ฟเนี่ยนะครับ208ละนะครับถ้าถึง600ก็คือจะได้รับในส่วนบัตรสร้างห้องฟรีๆยกเซิร์ฟเลยแล้วก็จะมีภารกิจให้เล่นเพื่อรับบัตรสร้างห้องกันด้วยนะครับพร้อมคู่หูฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยในส่วนนี้นะครับทีนี้มา เราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมสกินปืนเนี่ยเล่นยังไงรับยังไงนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pkspin.com เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500บาทฟรีเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่เลยตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผม โอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมนี่แล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับถึงจะได้รับ500บาทฟรีนะครับแล้วก็ให้เราโอน wallet ที่เบอร์0648985233นี่แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องเลยนะครับแต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือเติม500บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี500บาทฟรีเลยนะพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับเห็นไหมพี่เติม500แล้วก็ได้รับอีก500บาทฟรีนะครับนี่ก็จะรวมกันเป็น 1,000 นั่นเองครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะทีนี้ใครที่ อยากสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับพี่แนะนำเลยมาสุ่มตรงนี้นะครับสุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% เลยนะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดด้วยมีท่าปักธงเซิร์ฟไทยด้วยนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเองเขาจะส่งให้ภายใน 5 นาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ 500 บาทฟรีแจก 500 เครดิตฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับด่วนๆเลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยสำหรับกิจกรรมนี้อยู่ในตรงไหนนะครับก็คือเข้าไปที่ปฏิทินตรงนี้ครับผมนี่ปฏิทินกิจกรรมแล้วก็ จะมีเข้ามาใหม่ก็คือจะเป็นในส่วนตรงไหนนะ ตรงนี้นี่เลยนะครับผมนี่ก็คือตอนนี้เนี่ยมีประกาศ2ช่องนะครับอ่ะอันนี้คือประกาศช่องแรกนะอันที่2ก็จะเป็นประกาศอันที่2นะครับนี่นะครับ นะครับผม ก็คือจะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อรูปแบบใหม่ รับกล่องเสบียง เช็คชื่อได้ทุกวันนะครับหมายความว่าเราต้องเข้ามาเช็คชื่อในส่วนกิจกรรมตรงนี้ครับผมตอนนี้ก็คือกดเข้ายังไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้ากดเข้าได้ยังไงเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือ จะเป็นรูปแบบการเช็คชื่อก็เหมือนแบบว่าเราเช็คชื่อเข้ามาวันแรกใช่ไหมสมมุตินะ เราจะได้กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับเราก็ไปเปิดเอาลุ้นถาวรนั่นเองนะครับก็จะมี skin ปืนหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับผมโอ้โห MP5 นะครับผมฟาร์มัสนะครับนี่นะครับหลายกระบอกเลยทีเดียวนะครับมีแต่สวยๆเลยแล้วก็คือ จะได้ฟรีๆเลยในส่วนกล่องนี้นะครับแต่ตรงกลางนี้ถาวรหรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นภาพแบนเนอร์เฉยๆอันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าได้ฟรีกันแน่นอนนะครับเพียงแค่เข้ามาเช็คชื่อเฉยๆนะครับเข้ามาเช็คชื่อเพื่อจะลุ้นรับในส่วนกล่องนะครับกล่อง skin ปืนเพื่อจะไปเปิดลุ้นถาวรนั่นเองนะครับโอ้โหมีกี่กระบอกไว้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มี11กระบอกนะครับอันนี้รวมเป็น12ไหมเนี่ย M4A1 กระบอกนี้นะครับสีชมพูเนี่ยน่าจะ10ไม่11ก็12นะครับผมนะ นะครับเป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่เลยนะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดจาก ทางตัวเกมเลยนะครับพี่ก็รีบมารีวิวให้น้องดูนะครับสำหรับใครที่เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็คืนนี้เนี่ยนะครับรอกันได้เลยสำหรับกิจกรรมนะครับเส้นทางนักสู้กิจกรรม Booyah Day season 2นั่นเองครับจะเปิดให้เก็บโทเค็นคืนนี้นะครับผมเที่ยงคืนนะครับ login เข้ามานะครับเล่นเกมครบ3เกมนะครับเล่นเกมครบ5เกมนะคือจะได้รับในส่วนโทเค็น กล่องของขวัญนั่นเองวันละ3กล่องเลยนะครับก็คือเล่นเกมเนี่ยไม่นับโหมดสร้างห้องนะครับเราต้องไปเล่นโหมดธรรมดาโหมดลง rank นะครับผม 4v4 ก็ได้หรือธรรมดาก็ได้ได้หมดนะครับแต่ว่ายกเว้นก็คือโหมดสร้างห้องนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับกล่องของขวัญตรงนี้นะครับสามารถแลกไอเทมได้ในวันที่6เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับก็จะมีภาพปิดปากมีร่มชูชีพมี airboard มีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็วันที่8เนี่ยก็คือจะรับในส่วน skin ปืนถาวรเป็น UMP ถาวรนะครับก็คือทำภารกิจสะสมโทเค็นนะครับผม Booyah แลกรับของรางวัลนั่นเองนะครับก็จะมีกล่องสุ่ม skin ปืนด้วยนะครับนี่นะครับแล้วก็วันที่8อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนคู่หูฟรีๆนะครับแล้วก็วันที่13 login รับในส่วนกล่องสุ่ม Booyah Day season 2ฟรีๆยกเซิร์ฟเลยในส่วนนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ สำหรับกิจกรรมตู้สุ่ม8ครั้งนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นชุดนี้นี่นะครับเป็นชุดไทยเลยนะครับเท่ๆหล่อๆเท่ๆเลยนะครับนี่พี่ก็มีรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนานแล้วแหละหลายคลิปแล้วนะครับชุดนี้นะบอกเลยว่าเท่จริงๆครับกางเกงนี่โคตรสวยนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีชุด ผู้หญิงอีกชุดหนึ่งเป็นชุดอะไรวะเนี่ยนะครับนี่มีเล็บด้วยเดี๋ยวพาไปดูเล็บใกล้ๆมันโคตรหลอนนี่ดูไม่เห็น เนี่ยเห็นไหมดูเล็บเดี๋ยวฝั่งเนี้ย เป็นไง เฮ้ย ตาเลือดออกตาด้วยเป็นลายเพ้นท์นะครับนี่ดูใกล้ๆนี่ก็จะมีเหมือนเลือดสาดอ่ะลูกตาจะออกไปเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอะไรหรือเปล่าไม่น่าจะมีอะไรแหละแล้วก็ ชุด อันนี้ตู้อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นอ๋อ skin ปืนนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาอีกอันนึงอยู่ไหนนะหมดแล้วมั้งน่าจะหมดไปแล้วแหละนะครับผมเนาะ แล้วก็ลืมอะไรไปหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะพี่ดูในร้านค้าตัวนี้ก่อนนะครับกิจกรรม top up ก็ยังไม่หมดหรือหมดไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม top up นะครับอันนี้กิจกรรมอะไรเนี่ย อ๋อ สิทธิ์ขั้นสูงแล้วก็อันนี้ยังไม่หมดนะสำหรับดาบคาตานะนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ จัดเนี่ยรีบๆมาจัดเลยนะครับนี่เห็นหลายคนบอกว่าออกง่ายนะครับสำหรับดาบคาตานะตัวใหม่นะครับที่พี่ถืออยู่เลยเนี่ยโคตรเท่โคตรเข้ากับกล้ามทองอ่ะกางเกงดากอนเนี่ย เข้ากันชิบหายเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับเช็คชื่อรูปแบบใหม่นะครับลุ้นรับสกินปืนถาวรนั่นเองนะครับใครที่เล่นได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ